สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดอกของต้นเต่าร้างนะคะ อันนี้ที่บ้านเลยค่ะอุ้ยดอกสวยมากๆเลย แล้วก็กลิ่นเขานะคะ ตอนเย็นจะไม่ค่อยได้มีกลิ่นค่ะ แต่ว่า เช้าๆนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ โอ้โห เป็นพวงสวยมากๆเลยค่ะ เป็นดอกของต้นเต่าร้างนะคะ ถือว่าเป็นไม้ประดับ บ้านประดับสวนอีกชนิดหนึ่งที่ หากหลายๆท่านนะคะ คิดกำลังจะตกแต่งบ้านนะคะ รับรองเลยค่ะว่าท่านจะ ประทับใจกับไม้ประดับชนิดนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะซูมดูให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ พวงเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ เวลาเขาออกดอกเขาจะ ออกแบบสลับกันนะคะ นี่ก็จะมีพวงนี้ก็ เริ่มที่จะแก่นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกบาน อันนี้ก็ ใหม่ๆเลยนุ่มๆนะคะ นี่โอ้ย สวยงามค่ะ